สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสโกสุกคน สบายดีลูก
สบายดีปาลุง
โอ้ยอาจอดรถจับดีลูก เอาน้องว่ามานี่นะ
อืม
<laughs> คือได้
แล้วน้อง ชอบอยู่
อ่าใบพักบัวไม่ใช่ลูกนะ โมเมนใบพักบัวแม่เจ้าเอามาเอามาเช่านี่บอก น้องสาธิตเพิ่นมาเฮือน แม่แต่เศร้าเลยมันนี่
แม่จะไม่ไปบุญบังไฟบ่
บอเอาใช่เจ้าว่าเจ้าสิไปบุญน้องไฟ
มาแม่งเห็นว่า
เออ ตอนแรงว่าสันเนาะเอ้ากุญแจ
รถไปอ่ะ
แจไปเปิดเอานม เจ้าว่าจะเอานม
เขาคิดว่าเจ้าเขามาถามชื่ออันเจ้าสิไปบ่อันนั้นสิไป
สิมาเอารถแม่บ่นะ แม่นบ่ ถ้าแม่ไปนะสิมาเอารถแม่แม่นบ่
ดู
ฮะ
บ่มีรถ
หมายว่าเจ้าสิเอารถแม่บ่ เจ้านี่สิมาเอานะ
รถขี่ได้บ่
เออ
เขาขี่บ่ได้
ขี่รถไฟฟ้าเจ้าได้ไป
ว้ายบ่ฮอดช่ำ
บ่ฮอดบ่
เลย
หนึ่งเดือน กินข้าวแล้วมื้อนี้ ข้าวแล้วบ่ กินนมก็ให้อาทิตย์แล้วไปเปิดเอาเอา
อีกแล้ว
เอาบ่ จอดไว้จะดีก็ลูกนะ
แม่ทางนั่นเท่าไหร่นะ
เฮ็ดหยัง เจ้าซื้อให้แม่บ่
นั่น
ฮะ จอดจับดี น้องสาธิตเลี้ยงน้องเนาะมันนี่อ่ะกุญแจอ่ะ เลี้ยงน้องเดือน
พัตเตอร์พัตเตอร์
คือพายกระเป๋าคือแท้สิไปใส่
แล้วทำอะไรทีนี้
อืม เข้าไปในเฮือนเลย เอาเอา คอยไปลูก โอ้ ไปละ น้องสาธิต กี่ขี้เกียจเนาะ ใส่มีบ่ลูก มีนมบ่
ถามมา
มีกระแลมพร้อมได้หาทางเทิงนะเห็นบ่ ช่องฟิตนะ
มาเป็นจากเค้ก
เอามาให้แม่ในกล่องนะ เอาออกมาแล้วนะ โอเค อืม มา มากินนม โดยอ่ะจ้อยแม่ดีกว่า
ชิบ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 
น้องสาธิต ฮ้อนฮ้อน เปิดพัดลมมาลูก บอกแม่ได้
นี่
งอหลอดมันให้แม่นะ
กิ๊ก
โดยโอเค
นี่ เพิ่นยังไม่ได้จูบบ่เดือนยาม
ยัง
ไม่เห็นยังอ่ะ
อืม
ไม่เห็นยังห่างบ่ไป
บ่ฮู้แล้ว แม่เจ้าไปใช้เดือน
ตูดลงไป
หืม
กินเลยเอ็ดเมื่อวานนี่
ไปไปเบิ่งของใคร หืม
เอ๊ะ ใช่แล้ว
ระวังมันเหี่ยใส่โซฟาเด้อ
อะ ไปแล้ว
แซ่บบ่
มันนะ
มันบ่ มักบ่นมมัน มักบ่นม
ฟัง
กินแล้วไข่เจียวนะ
กินแม่มันขึ้นเนี่ย
บ่แซ่บบ่
แค่ต้มสองหน่วย
ต้มสองหน่วย
โอ้แม่ต้มเนาะ
เฮ็ดได้จ้ะ
บุ
อ๋อ
เอ๊ะ
บ่แม่นต้มเฮ็ดอะไร
ทอดเอา
กินบ่ขนม เจียวเพิ่นเฮาเพิ่นเฮาไข่เจียว
เอาอ๋อเขาเขามาต้มค่ะ
มักมักยังจ้ะ
หมักต้ม
มักต้ม
ต้มแบบโมเดล
เอา
แม่ต้มเดียวให้เขากิน
อืมอย่าเฮ็ดลูกที่คาดผมละไผ่นะเดี๋ยวมันฮะ
เขากินเดี๋ยวเขาอยากฮะ
อืม งามบ่เด่น งามบ่ โดย
โอ้ย เลย
อืม กินข้าวแล้วมัน
กินแม่นมเลยอะ
กินไหมเดือน กินข้าวแล้วบ่วันนี้นะ บ่ น้องสาธิตเพิ่นเลี้ยงน้องมื้อนี้ว่าเอาน้องได้มื้อนี้ พอเตี้ยไปใช่จ้ะ พอเตี้ยไปใช่
เพื่อน
อืมพอเตี้ยเฮ็ดหยัง
บู
อย่าเฮ็ดที่คาดผมแล้วไผสิหักนะ เอาไว้อืม เดี๋ยวมันหัก
เด็กหมดละ
ไปไปเฮือนไปจอยไป
ตาย
เอาบ่ขนมจ้าเจ้าบ่ เก็บเอาใส่กระเป๋าเจ้าให้ไป เอาบ่น้ำเขียวนะ
มาแล้วอะ
ไม่อยากได้ก็โอเคปะ น้องสาธิตมาหาแม่แต่เช้าเลยนี่ เมื่อคืนนี่ก็มามาขอเงินนะแม่ เรือนชานสาวทองกะสิประมาณนี่แหละ อยู่คนเดียวคือเก้าน้องสาธิตบ่มาอยู่นำ น้องสถิตบ่มาอยู่น้ำแม่
ไป
ใหญ่เป็นบ่าวหุ้นสิมา
ยืมได้ป่ะแม่
ยืมหยัง
ยืมรถแหละ
ยืมรถโอ้เอานะไม่ลูก มายืมรถแม่บ่เดี๋ยวนี้นะ เจ้าเสียเมื่อยได้มายืมรถแม่
บู
เอา คือจังว่าบ่ฮู้
เอาขี่บ่ได้
หึ
เอาขี่บ่ได้นะเด็กไหนเอาขี่
ป้ามายืมรถแม่ผู้ใดสิครับ หื
เอาขี่แล้ว
บ่ มายืมรถนะ ไปเฮือนป้าจอยก่อน ป้าเพิ่นมายืมมายืมมอเตอร์ไซค์ มายืมแมงตะไซค์ข่อยได้มื้อนี้ น้องสาธิต เจ้าสิยืมไปยัง
จะไปขี่ไปรถไฟละ
<laughs> ก้าวหน้าได้ลูกข่อยมายืมมอเตอร์ไซค์ <laughs> เฮ็ดหยัง ฮะ ป้าจอยเฮ็ดหยังกินวะ
บุ
มายืมมอเตอร์ไซค์ได้
อยู่มาใช้ไปใช้
แซ่ได้
ฮะ
ไปรถไฟ
ป้าจอย สบายดีป้าจอย
สบายดีสบายดี
ปิ้งสิ้นหลอดสอง
เป็นชีนี่
สองตอกบ่แม่นว่าประหยัดได้กินบ่หมด <laughs> ปิ้งไปก็มีไปกิน
มาแต่เช้าคุณนายเนี่ย
เออ จะมาเอาหยังแต่เช้าเมื่อเช้านี่ฮะ
คนเมื่อเท่านึงนะ
บ่เรือน
มาแล้วมีกับบ่มีแล้วบัด
ไปกินนม มารอบ ไปกินนม
อ้ายอาทิตย์เอาน้องบ่
อืมเอาน้องเอาน้อง
พ่อไปเลย
เอาน้องมายืมรถ
น้องมายืมรถ
มายืมมอเตอร์ไซค์แม่ว่ะ ถามว่าครับเจ้าสิขับได้บ่ ว่าบ่จักแล้ว
ป้ากับแม่ขี่ได้จ้ะ
บ่
ไอ้สิได้มึง
บ่บ่
ว่า
แต่ป้าย่างมันอะ
ที่เราต้องกลัวหนึ่งกลัวรักกลัวหลง ที่เราตาย
หันไปเบิ่งเนาะ
น้ำลายดีแหละ
ไปผัวไปผัว
แต่พ่อที่เราตายน้ำลายดีแหละ
ไปรักไปลงนะ ลงบุญนะ
เมียงามป่านนี้บ่รับบ่ลงบ่คนสิเว้าแล้ว
เชิญช่วยกระโดด
น้องจาดีเพิ่นเว้าป้าเพิ่นว่า
มาใหม่ดูมาใหม่ดู
เพิ่นเว้าป้าเพิ่นว่าอันเชิมช่วยตลอดเพิ่นว่าผัวรักผัวหลงเพิ่นว่า
วันนี้เจ้าต้องไปถามลุงเจ้าเด้อ ลุงตัวรักลงกันอยู่ว่า
โอ้ ย น้องสาธิตว่าว่าอันลุงเพิ่นอันผัวรักผัวหลงว่าอันเพิ่นเว้าป้าเพิ่นเชิมช่วยตลอด
เออบ่แม่นบ่เอามึงมึงมึงงามบ่เด่นงามบ่
งามได้ขี่กัน
ป้าจอยป้าจอยดีใจแล้ววันนี้
เอาบ่มึงอยู่ดิมึงอยู่ดิไม่คือผีเป็ดบ่
คือ
มึงดู มึงอยู่ดิ
วันจับดีดิ
มึงทุกชอบทุกมุมแน่
ว่าว่าแต่ก้มหนาบ่ ว่าแต่ว่าแต่งามบ่ก้มหนาเบิ่งโอ้ยน้องจะดิ
ผู้รักผู้หลงไปน้ำผัวเพิ่นว่าผู้รักผู้หลง
ผัวรักผัวหลงคนนะ
ว้าว
เพิ่นอยากได้มอเตอร์ไซค์
เจ้าเจ้าเจ้าฮู้ได้ยังไงว่าผัวรักผัวหลง
อืม จักเรารักแล้วก็หลงแบบไรดิ
เมื่อคืนเมื่อ
ต้องถามนะมึงเนาะฮะ
เมื่อคืนนี่เจ้าโทรหาแม่เจ้าว่าอะไรนะ
ไปไปกินข้าวไปไปโยนผักข้าว
ว่าลูก เจ้าว่าให้แม่เอาผัวใหม่ว่าเมื่อคืนนี่ <laughs> น้อง
เอ้ยเอาผัวใหม่เด้อ
น้องน้องจะทิดว่า อันแม่เอ้ยเจ้า เจ้าเจ้าผัวใหม่โลดว่ะเจ้าจังบ่ได้เป็นแม่ห้างว่ะโอ้ลูกชายเขาว่า <laughs> เจ้าผัวใหม่เลยเจ้าจังเจ้าจังบ่ได้เป็นแม่ห้างว่ะโอ้ลูกชายไปลูกไปไปเหยียบตะปูเด้ ไปเดินไป ลูกไป มาหน่อยแม่ นอกขาป้าจอยน่ะ ผักบงกับงามช่ำกระดังงาม เขียวช่ำ ไปไปไปเหยียบตะปูได้ปะ ไป ไปไปกินข้าวปะ น้องสถิตว่าผัวหักผัวลง อ่ะ
ยิน
อย่างดิ ลุงบุญตื่นแล้วบ่ลุงบุญน่ะ ทิศ โตโตถามลุงโตรู้ว่าแม่นบ่ผัวหักผัวลงนะ
เอ้าแพงประจอยบ่
เราแฟงกระจอยหั่นน่ะ
นู่นหนาวนะนู่นนู่น
อืมอยู่เฮือนหละละนอนดิ
นู่น
ฮ้อนบ่ฮ้อน
จอยไหนเนี่ย
เอออยู่เฮือนเพิ่นน่ะเพิ่นฮ้อนเพิ่นว่า
เออ
<laughs> ผัวหักผัวลงเด้อเจ้าเด้อ
โอ้ยสงสัยผัวรักผัวลงน้ำแก้วพริกเนี่ยจ้ะ
ผัวหักผัวลงแล้วแจ่วพริก
แก้วพริกนี่นะน่ะ
เข้าใจเข้าใจว่าเนาะหลานเพิ่นก็ได้ผัวหักผัวลงเพิ่นว่าเสริมสวยตลอดเพิ่นว่าเพิ่นว่าอัน
ที่ให้ป้าหัวหยุ่งตลอดบ่สั่ง
เพิ่นเพิ่นว่าป้าจอยเพิ่น
ฮะ
<laughs> เมื่อ
ใจย่องนะ
เมื่อคืนนี่จะคิดจังใดได้เนาะโทรมาหาแม่
แม่เอ้ยขับใจได้แม่เด้อแม่เติมเงินให้บ่
แม่น แม่อันมาขอเงินนะแม่แม่ให้แสนหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิไว้ไปเล่นบุญ แล้วก็กับเติมเงินให้เพิ่นโทรมาว่า
เอาค่ะ
ตอนอยู่ตอนอยู่ก็บ่เว้าเด้ เมื่อแล้วก็โทรมาว่าอัน เออแม่ใจดีแท้จังชันจังซี่เออเฮ็ดแล้ว
เอาเงินหน่อยแสนหนึ่งยังเติมเงินให้อีก
อ่า จักเพิ่นปลื้มมีหยังแล้วเพิ่นว่าแม่เอ้ยเจ้าเอาผัวใหม่โลดว่าซั่นเจ้าจังบ่ได้เป็นแม่ห้างเพิ่นว่า
เอาผัวใหม่มากบกลืนในห้างบ่
อย่ากลัวน้องสาธิต
มีนกกันแน่
บ่
น้องน้อยมาดิ่นแต่เช้าของแม่มื้อเช้านี่
แต่ ตะกี้ตะกี้มีแต่ลุงบุญนะเนาะบอกให้เอาผัวใหม่
อันนี้ลูกชายก็บอก
บัดนี้ลูกชายก็บอกให้เอาผัวใหม่บัดนี้จักเพิ่นคิดจังได
ยังด้านได้บัดนี้ลูกชายกับพานนะเด้
แบบว่า เพิ่นว่าความความคิดเพิ่นว่าแม่อยู่ผู้เดียวสิบ่จักเนาะ
ด้านนะเด้
แต่เพิ่นก็ว่าว่าอันเจ้าเจ้าจังบ่ได้เป็นแม่ห้างเพิ่นว่า
ยันแม่เงาเด้
เอ้ยอยากกลัวเลยเนาะ บ่เดือนเดือนได้สัญญาให้เราไพ่เอาผัวใหม่อยู่บ่ เอ้าคือว่าจังซั่น เป็นหยัง
เป็นยังยังไม่เอานะ
ฮะ
ไม่เอา
บ่ให้เอา เป็นหยัง
ต้นต้นไหน
กินไม่ห้ามเข่านะฮะ
ฮะ
ต้นไหนไล่
ยะยันหลายอยากได้ แปลว่าจังใดวะ
ลุงบุญเห็นยังฮะ คุยโทรศัพท์บ่
บ่เดือนแปลว่าจังใดวะยันหลายอยากได้
มากินแม่กินก้อนลุงก็ได้อะ
ต้นไหนไล่
เดี๋ยวป้าเอาน้ำกินก็อยากกินน้ำอยากได้ป้า
อยากได้ผัวใครน่ะ
อยากได้ผัวนะ
เออ
ว่าดอก
เดี๋ยวหน่อยดิสิ
<laughs> เปิดพัดลมหน่อยลูก
โอ้
บางๆก็สิให้แม่เจ้าอัน
ยวันเลย
ยันหลายอยากได้เพิ่นว่ะ
ตามนั่นให้กินที่เออ ตามตีให้กิน
<laughs> เปิดเบอร์สามด้วยลูกฮ้อน อืม เอ้า <laughs> เปิดน้ำตกเออลูกจึงไว้ฉันแหละฮ้อนจึงแล้ว
ไหนไหน
อ้ายอ้ายเพราะว่าให้ให้อันแม่เอาผัวไหมผัดลานเพราะว่าบ่ให้เอายันหลายอยากได้ว่ะจักแปลว่าจังได อยากได้น้ำดอกไผ่นี่
เออ
ให้ว่ากินไหม
อยากได้ยังอะนะ อยากได้ผัวนะ
เออ
ว่าดอกโดนยังน้อยอยู่
อ่ะ
เฮ้ย
หมักส้มโอน
หากินไหมลูกกินข้าวไหม
โอ้ ย
ป้าไปหาบัวไม่ร้านสดก่อน
ถ้ากับบัก
เฮ็ดหยังอันนี้อันจุกอันนี้มาใช่
บักโอ้ยกับมันแกงู
อัน ป้าจอยตัดเขาเจ้าตัดออกจากใบป้าจอย
อ๋อ
ต่อใส่ปลั๊กเตา
ต่อใส่ปลั๊กเก่า
จะไปเองขึ้นนั่งกันเนี่ย
เอาไม้ตัดผิด
อันเปิดเป๊ปซี่
ไปเปิดแท็กซี่
แมน
บ่แม่นเปิดนุ่ม
เพิ่นเอาน้องเด้อเอาเอาน้องให้กุ้มเด้อบ่แม่นพากันชวนกันไปหาอาบน้ำอยู่ในห้วยในหูได้บ่แม่นได้
เบิ่งเบิ่ง
<laughs>
อืม
แม่นเอาน้องว่าสิว่าพาน้องไปทุทีบได้เนาะแม่มาบ่บ่เจอได้อ
อ่ะเปิดเบียร์เด้อ
ฮะ
เปิดเบียร์เด้อ
พ่อฮู้อยู่บ่มาพี่นะ
อืม เฮ้ย
อยู่สองคน
พระมึง
สองคนไอ้น้องสองคนไอ้น้อง แล้วก็ขี่รถไฟฟ้าเอาน้องเพิ่นขี่ทั้งหน้าเพิ่นได้มา น้องสาธิต <laughs>
เอ๊ะ
เฮ็ดลูกให้น้อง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 ก่อนให้น้องก่อนให้น้องเล่นก่อนตัวเอาน้องไปสิเป็นญาติน้อง
เอ๊ะ เอาไว้แล้ว
ไว้ไว้ให้น้องก่อนลูกให้น้องเล่นก่อน ให้น้องเล่นแม่บ่อยากได้ยินเสียง
อืม
อ่ะ มีข่าวหนูด้วย
กินไหมกินข้าวไหม กินบ่น่ะน่ะขวแม่เป้งมาแดง
เนี่ยบุญคุยกับพ่อใหม่เจ้าอยู่
<laughs>
ใครชุบดูเลย
สุดละ
สุกเลยเด้
เอาไหม
ไป
ขากล้อง
กินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องมานี่จะท่องกะสิได้จบคลิปไปละ กินข้าวก่อนคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสะท้องคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอากาศิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะกราบข้าวาสบายดีเบอร์สุขุสุขคนเด้อ
ไป
สบายดีลูก
สบายดีปะลุง
ไปสบายดีก่อน
ไม่ครับ
สบายดี
ปลาลุง ปลาลุงยัง
ปะลุง
โอ้หลานก็ได้